もちも Toffie です。
สวัสดีค่ะ พี่ท็อฟฟี่เป็นตุ๊ดซ่อมคอมนะคะ วันนี้พบกับช่วงท็อฟฟี่พานวดค่ะ <laughs> พานวดอะไรวันนี้นะคะ พี่ท็อฟฟี่เนี่ยจะมาใช้บริการที่นรินทร์คลินิกนะคะเป็นคลินิกกายภาพบำบัดไคโรแพรคติกซึ่งพี่ท็อฟฟี่เนี่ยใช้บริการที่นี่เนี่ยมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยอยากจะรีวิวจริง ๆ จังๆสักทีนะฮะก็เลยมาใช้บริการอีกครั้งหนึ่งคือใครที่เป็นเกมเมอร์หรือว่า ทำงานออฟฟิศเนี่ยมันก็ต้องมีอาการแบบนี้เหมือนกันเนาะพวกแบบออฟฟิศซินโดรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราก็อยากจะแบบผ่อนคลายร่างกายของเรานะฮะให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รู้สึกว่าหายปวดจากอาการเหล่านี้เดี๋ยวเราจะไปใช้บริการนรินทร์คลินิกกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราจะไปเจอคุณหมอนะฮะแล้วก็จะถามว่าการรักษาของคลินิกที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้างทำอะไรบ้างแล้วก็ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า สำหรับใครที่มาครั้งแรกนะฮะเราก็ต้องมาที่หน้าเคาน์เตอร์ตรงนี้เพื่อที่จะกรอกประวัตินะแต่เราอะเป็นลูกค้าของที่นี่อยู่แล้วก็เลยมีประวัติอยู่แล้วแล้วก็พวกอัตราค่าบริการเนี่ยเขาก็จะมีระบุอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์เลยว่าค่าบริการกายภาพบำบัดกับไคโรแพรคติกเนี่ยเท่าไหร่อะไรยังไงเราก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ถ้าเกิดว่าเขามีโปรโมชั่นก็ลองถามเจ้าหน้าที่ดู <laughs> ส่วนการชำระค่าบริการเนี่ยก็จะเป็นเงินสดหรือว่าเป็นสแกนจ่ายก็ได้หรือว่าเราจะสแกน โอเคถึงคิวแล้วไปแล้ว คุณหมอมาแล้ว
<laughs> วันนี้มีอาการอะไรบ้างครับ
อาการเดิมเลยก็คือก็ยังมีความเหมือนแบบเหมือนมันขมวดอยู่ตรงกลางหลังอะคุณหมอเหมือนมัน
อืม ครับ
แน่นๆอึดอัดอยู่ตรงกลางหลัง
อืมอื ม
ก็จะมีตรงปวดช่วงหลังคอบ้าง
อืมโอเคเรามีปวดหัวบ้างไหมช่วงนี้
อะ ปวดหัวเพิ่งมีเมื่อประมาณ2-3 วันที่ผ่านมาฮะ
อืมแต่วันนี้โอเคขึ้น
แต่วันนี้โอเคขึ้นแต่อาจจะเป็นพักผ่อนไม่เพียงพอด้วย <laughs> ก็มีส่วน
อ่า อืม
แต่ที่แน่ๆเลยคือปวดคอกับปวดหลังจากการเล่นเกม
อืม จัดไป จัดไป
<laughs> พอมั่นใจว่าแน่นอนจากการเล่นเกม100%
อืมตอนนี้เล่นเกมอะไรอยู่
ตอนนี้เล่นเกมโอ้มีทั้ง Ragnarok มีทั้งหลายเกม
อืม
เกมออนตอนนี้ Assassin's Creed
อืม
Play 5คุณหมอเล่นยัง
ยังเลยแต่ตอนนี้เพิ่งดาวน์โหลด Call of Duty ภาคล่าสุดมาอยู่
คอนสนุก Call of Duty อ่า
เพลินดี โอ้โหชัดเจนตรงนี้ได้ครับ
<laughs> ใช่
ได้ได้ได้
ช่วงนี้
ใช่มันมีตรงนี้นิดนึงด้วย เดี๋ยวขอสแกนกระดูกสันหลังนิดนึงก่อน
ได้ฮะ
โอเคมานอนคว่ำเลยครับ
นอนความแป๊บนึงนะคุณหมอ
ได้เลยแค่สแกนหลังนิดนึง โอเค เจอละ
โอเค
อ๋อ เนี่ย นั่งเล่นเกมเยอะไปหน่อยขาไม่เท่ากันเลยเนี่ย
จริงเหรอขาไม่เท่ากันเหรอหมอ
นิดนึงแบบเวลาเรานั่งแล้วบางทีแบบนั่งไขว่ห้างหรือนั่งตัวเอียงไปข้างนึงอ่ะ กล้ามเนื้อมันก็เลยเกร็งสะโพกเลยเกร็ง นะครับตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นิดนึงโอเคเดี๋ยวจัดการให้สแกนหลังละเจอละโอเคเดี๋ยวมาให้
โอเค
โอเคนอนหงายเลยครับมาเดี๋ยวเริ่มที่คอก่อนเลย
อันนี้คือ การรักษาเวลามาก็จะคุณหมอเขาก็จะเช็คร่างกายของเราก่อนว่าเรามีปัญหาตรงไหนเราบอกไปเลยปวดตรงไหนบอกไม่รู้สึกขาตรงขาเข่าปวดตรงไหนก็บอกนะ
ไม่ได้เจอนานไม่มีโรคประจำตัวอะไรไหมนะ
ไม่เจอกันนะ ไม่มีโรคมีอ้วนอย่างเดียวครับคุณหมอ
ง่ายง่ายเลย โอ้โห ง่ายมาก โอเคประมาณนี้ ตั้งมา โอ้ ง่ายมากนอนง่ายเลยครับ
กับกายภาพบำบัดนะคะทุกคนการจัดกระดูกเนี่ยคือเหมือนแบบทำให้อะไรที่มันอยู่ผิดที่ผิดทางเข้าที่มากขึ้นแล้วก็ไอ้ที่เสียงดังกรอบเนี่ยไม่ใช่เสียงกระดูกเข้าที่นะมันเสียงแก๊สนะคะมันก็จะช่วยให้เรารู้สึกโล่งและผ่อนคลายมากขึ้นเป็นแก๊สระหว่างข้อต่อกระดูกอะไรพวกเนี้ยตามจอยอะไรต่างๆพอมันกรุบกรุบมันก็จะรู้สึกตัวเบาโล่งแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วหายขาดคืออาการปวดเหล่านี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการใช้ท่าทางในชีวิตประจำวันของเราด้วยถ้าเกิดว่าเรามาจัดกระดูกเรามากายภาพบำบัดอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเรากลับไปใช้ชีวิตปกติเรายังทำพฤติกรรมแบบเดิมไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนั่งหรืออะไรต่างๆเนี่ยอาการปวดก็จะกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูแลตัวเองด้วยควบคู่กันไป
นะครับอันนี้เดี๋ยว
อันนี้เป็นส่วนของกายภาพบำบัดโอเคอันนี้นั่งก่อนใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวนั่งได้เลย แล้วก็อาจจะเดี๋ยวรบกวนจะต้องถอดเสื้อด้วยนะโอเค
อ๋อถอดเสื้อ โอ้ โอ้
เดี๋ยวนั่งหันหน้าฝั่งนี้ก็ได้ครับ
อันนี้โอเค
ได้ แล้วก็หลักๆวันนี้คุณหมอที่คุณหมอเจอก็คือมีเรื่องของอาการปวดตึงช่วงคอบ่านะครับแล้วก็ตรงช่วงหลังสะโพก เดี๋ยวจะขอเช็คเบื้องต้นอีกทีหนึ่งนะครับมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ความรู้สึกตอนนี้ มันก็แบบมันบอกความรู้สึกไม่ถูกแต่มันปวดตึงใช่ใช่ใช่ใช้คำว่าตึง
ตึง ใช่ครับ ข้างซ้ายรู้สึกเหมือนกันไหมครับ
เหมือนข้างซ้ายจะตึงกับ ข้างขวา
มากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเคก็วันนี้จะเริ่มจากการอัลตราซาวด์ก่อนนะครับเพื่อที่จะลดความตึงความปวดของตัวกล้ามเนื้อก่อนรู้สึกเย็นๆตรงบ่านิดนึงนะครับเดี๋ยวจะลงตัวเจลก่อนจะเป็นตัวสื่อกลาง ให้คลื่นเข้าไปในตัวกล้ามเนื้อได้ง่ายขึ้น
เย็นเวอร์
เริ่มเปิดเครื่องแล้วนะ ตัวคลื่นจะเป็นคลื่นสะสมเข้าไปนะครับจะไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อนหรือว่าปวดนะตอนนั้นเลยแต่ว่ามันจะเป็นค่อยๆเป็นความรู้สึกที่เพิ่มขึ้นมามีความรู้สึกที่มีอาจจะมีอุ่นๆหรือว่าปวดหน่วงๆแต่ว่าไม่เยอะมากแต่ว่าอย่างมันจะมีบางจังหวะที่อาจจะมีต้องค้างไว้นิดนึงอาจจะกระตุ้นอาการปวดเยอะขึ้น
อืม
ถ้ารู้สึกว่าไม่สบายตัวหรือว่าทนไม่ไหวบอกได้เลยค่อยเอียงคอมาด้านซ้ายนิดนึงผมจะไล่ไปช่วงคอด้วย
อันนี้เป็นการอัลตราซาวด์เฉยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นอัลตราซาวด์
เออ
แล้วก็เนี่ยจะมีในส่วนของเรื่องการลดอาการอักเสบในกรณีที่มีอาการปวดร่วมด้วยหลายคนก็จะเข้าใจเหมือนกันก็คืออาจจะเป็นอัลตราซาวด์ที่สำหรับตรวจเข่าตรวจครรภ์หรือเปล่า
<laughs> ใช่ใช่
จริง
ดูเพศของลูก
ใช่จริงๆคือตัวเดียวกันแต่ว่าในเรื่องของความถี่ขึ้นเนี่ยจะไม่เหมือนกันในเรื่องของตัวการรักษา
<laughs> ถ้าเกิดว่ามันรู้สึกร้อนวูบวาบหมายถึงก็ถือว่าถูกต้องใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นความรู้สึกที่ต้องเรียกว่าที่จะมีอยู่ระหว่างการรักษาดีกว่าใช่เพียงแต่ว่าถ้าอย่างบางเคสที่ว่ามีอาการปวดขึ้นมาค่อนข้างเยอะหรือว่าอักเสบเยอะครับก็จะมีความรู้สึกแบบเนี้ยที่ชัดขึ้นหรือว่ารู้สึกไวขึ้น
เออ คือหลังจากที่เราไคโรแพรคติกหรือจัดกระดูกเราเนี่ยเราต้องมีการมาผ่อนคลายกล้ามเนื้อต่อถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับก็เราแต่ที่ส่วนใหญ่แต่ว่าสำหรับที่เนี่ยการรักษาหลังจาก chiropractic ก็จะเป็นการกายภาพเพื่อก็จะดูแลในส่วนของตัวเนื้อเยื่อแล้วก็ตัวกล้ามเนื้อรอบๆหลังจากที่คุณหมอมีการปรับหรือว่าจัดกระดูกไป ใช่เพราะว่าหลังจากการจัดหรือปรับกระดูกครับสำหรับส่วนใหญ่ในครั้งแรกครับเวลากับเราทำเสร็จแล้วครับอาจจะมีการเกร็งของตัวกล้ามเนื้ออยู่บ้างครับเพราะว่าเหมือนกับเป็นประสบการณ์ที่เรายังไม่เคยเจอมาก่อน ใช่ก็จะเป็นเรื่องปกติที่ว่ามันมีความเหมือนกับป้องกันของตัวกล้ามเนื้อขึ้นมา ใช่คราวนี้เราก็จะเข้ามาในส่วนของคุณหมอทีหลังเพื่อที่จะคลายปัญหาส่วนนี้เพิ่ม ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวจะทำความสะอาดข้างขวา นี่เราจะเก็บเจลออกนะครับเดี๋ยวสลับไปทำข้างซ้ายด้วยนี่รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เอออันข้างขวารู้สึกโล่งหมายถึง เรียกว่าเบาลงมากกว่าใช่ความรู้สึกมันเบา
เบาลง ครับอันนี้เราจะสลับไปทำข้างซ้ายด้วย
ๆถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เคยผ่าตัดหมอนรองกระดูกอะไรอย่างเงี้ย สามารถไคโรแพรคติกได้ไหมฮะ
จริงๆสามารถทำได้ครับแต่ว่าต้องดู condition หรือว่าเงื่อนไขด้วยก็คือสำหรับบางเคสนะครับที่มีการผ่าตัดหมอนรองกระดูกแต่ว่ามีการเสริมพวกเหล็กพวกเนี้ยครับอันนี้อาจจะทำไม่ได้เพราะว่าอาจจะมีข้อจำกัดในการรักษาทางกายภาพแล้วก็ไคโรแพรคติกเลย
อืม
ใช่ครับสำหรับเคสที่มีการผ่าตัดใส่เหล็กหรือว่าบางคนที่มีใส่พวกเครื่องกระตุ้นหัวใจ พวกนี้ครับหรือว่าในเรื่องของมะเร็งอื่นๆพวกนี้จะเป็นเคสที่เป็นข้อเลี่ยง
อืม
ข้อห้ามเลย แต่ถ้าแบบบางเคสที่แบบผ่าแล้วก็เอาตัวชิ้นหมอนรองกระดูกออกเฉยๆใช่ไม่ได้มีการผ่าตัดเสริมอะไรเพิ่มเติมอันเนี้ยก็สามารถรักษาได้แต่ก็ต้องหลังจากที่ฟื้นตัวมาระยะหนึ่งแล้วใช่แล้วก็ไม่มีอาการปวดกลับมาอีกหรือว่าเหมือนกับเป็นความตึงทั่วไป ซะมากกว่าแต่ว่าทางนี้แล้วก็คือคุณหมอต้องเป็นคนประเมิน
ต้องเป็นอ๋อต้องให้คุณหมอเป็นคนประเมินอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ ใช่ต้องประเมินกันอีกทีหนึงก่อน หลับแล้ว
หลับแล้ว <laughs> เผลอหลับ เดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่ให้หลับอีกคือตอนที่แบบนอนคว่ำ
เดี๋ยวจะมีตอนนอนอีกใช่เอาว่าเดี๋ยวเราจะมาจัดการในเรื่องของกล้ามเนื้อหลังกับสะโพกด้วย
ความตึงลดลงฮะ
ความตึงเริ่มลดลงบ้างนะครับ โอเคแต่ว่ามันจะยังมีความรู้สึกเหลืออยู่บ้างเดี๋ยวจะเป็นการคลายลำดับถัดไป เดี๋ยวใช้ตัวเครื่องคลายนะครับความรู้สึกมันจะเป็นการสั่น เบาๆประมาณนี้
โอ้ยอันนี้อยากได้มาอยู่ที่บ้านจังเลยเนี่ย
แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดว่าจะหามาใช้ทั่วไปก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็เอาไว้เหมาะสำหรับการคลายตัวกล้ามเนื้อในจุดต่างๆจริงๆใช้ได้ทั้งตัวเลย อาจจะแค่เลี่ยงในส่วนของจุดที่เป็นตามแนวข้อต่ออย่างเช่นกระดูกหลังหัวไหล่ศอกอย่างเงี้ยครับที่มีปุ่มกระดูกขึ้นมา อาจจะต้องระวังในจุดนี้ เพราะด้วยความที่ว่าเครื่องมันเป็นการสั่นการกระแทกพอมันเป็นของแข็งกระทบของแข็งอะครับมันก็จะเกิดอาการเจ็บขึ้นมา
อืม
เราก็จะเลี่ยงตรงจุดตรงนั้นไป
ตัดสินใจแล้วว่าจะซื้อเครื่องเนี้ยไปไว้ที่บ้าน
หาได้ทั่วไปครับ ตามออนไลน์หรือว่าหน้าร้านมีเหมือนกันแต่แนะนำมาซื้อตามหน้าร้านดีกว่าใช่เราจะได้เลือกได้มันจะมีหลายขนาดอยู่
คนที่ใช้คุ้มสุดนะน่าจะเป็นแม่ แม่ใช้คุ้มแน่นอน
ตอนนี้จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อนะครับ
ฮะ
ปล่อยสบายๆได้เลยจะรู้สึกตึงช่วงคอนิดนึง โอเคเป็นยังไงบ้าง
มันตึงตึง
ตึงดีนะครับแต่เวลาที่ยืดเอาให้รู้สึกว่าตึงที่สุดเท่าที่ทนได้ โอเคโดยที่ไม่ต้องเกร็งนะฮะ เดี๋ยวเราสลับข้างกันนะครับข้างซ้ายครับ ค่อยดันนะ โอเคครับเป็นยังไงบ้าง
ข้างนี้มันได้น้อยกว่าข้างเมื่อกี้ป่ะฮะ
เหมือนเท่าที่ผมรู้สึกตอนนี้ข้างขวาซ้ายจะรู้สึกมีความต้านที่เยอะกว่าแต่เมื่อเทียบกันแล้วก็ไม่ต่างกัน ไม่ต่างกันมาก
อ๋ออันนี้คล่องคอขึ้น
ความรู้คล่องขึ้นนะ
อ่าใช่ฮะ
โอเค
อันนี้คล่องกว่าเดิม
ยังอยู่นะฮะ <laughs> ยังอยู่กับเราอยู่นะ
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังไม่ไป
ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นช่วงหลังล่าง ตอนนี้จะให้นอนคว่ำใช่ครับเดี๋ยวระหว่างเราก่อนที่เราจะมาสานหลังก็จะจัดการช่วงบนไปด้วยเดี๋ยวจะติดตัวกระตุ้นไฟฟ้าไว้ให้ก่อนนะครับ
อุ๊ยนอนคว่ำแล้วใช่ไหม
นี่ก็จะเป็นตัวแผ่นไฟฟ้านะครับเดี๋ยวจะติดไว้ตรงช่วงบ่ากับตรงช่วงสะบักที่มีความตึงอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นการให้กระแสไฟฟ้าเพื่อคลายกล้ามเนื้อเพิ่มเติมนะครับจากที่เราคลายไป เดี๋ยวจะเริ่มเปิดไฟนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อน ก็จะรู้สึกประมาณว่ามีไฟเข้ามายิบยิบซ่าๆนิดนึง เราก็จะรู้สึกเหมือนกล้ามเนื้อมันมีการหดตัวคลายตัวสลับกันเรื่อยๆเริ่มมาใช่ไหมครับ
มาละไฟฟ้ามาละ
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะครับ ก็อยากจะค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆ ความเข้มข้นก็จะเยอะขึ้น คราวนี้ก็จะเอาให้รู้สึกเป็นความรู้สึกที่สบาย
อือฮึ
โอเค ลองเพิ่มไปได้อีกนะครับ ถ้ารู้สึกประมาณไหนโอเคแล้วบอกได้เลยนะครับ
ได้เลยครับ
อันนี้เป็นยังไงบ้างครับประมาณนี้
ได้อยู่ครับ
โอเค เดี๋ยวจะเปิดไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ให้ความรู้สึกประมาณว่ากล้ามเนื้อมันมีการหดตัวคลายตัวในระดับที่เบา ใช่ เราจะไม่ใช้ความแรงที่เยอะเกินไป ไม่งั้นเดี๋ยวกล้ามเนื้อมันจะเกร็งแล้วจะเป็นอาการระบมแทน ต่อไปจะเปิดฝั่งขวานะครับ ความรู้สึกอาจจะไม่ได้คล้ายกันทีเดียวนะครับ จะมีความรู้สึกยิบยิบซ่าๆเหมือนกัน รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
เหมือนเต้นอยู่
เต้นๆนะครับ โอเค
<laughs> ความรู้สึกตอนนี้เหมือนเต้นอยู่
ประมาณนี้เป็นยังไงบ้างครับทั้งสองข้าง รู้สึกเท่ากันไหมครับ
เหมือนข้างขวาแรงกว่าฮะ
ขวาแรงกว่า อยากเอาลงหน่อยไหมครับ หรือว่าเอาประมาณนี้
เอาประมาณนี้ก็ได้ครับ
ได้ครับ เดี๋ยวจะเปิดทิ้งไว้นะครับ ระหว่างที่เราคลายช่วงหลังกัน โอเค ต่อไปจะเป็นช่วงหลังนะครับเดี๋ยวขอเช็คอีกทีหนึ่งก่อน
ครับผม
อันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เกร็งๆมัน
เกร็งๆเหมือนกัน ตรงนี้มีเจ็บไหม
มีครับก็
มีโอเค
ตรงนั้นเลยตรงที่ปวดเลย
ได้ครับ เดี๋ยวจะขอเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวขอเช็คกับข้างขวานะครับ
นะครับ
ข้างขวาเหมือนกันไหม
ก็เหมือนกันฮะ
เหมือนกัน แต่ถ้าไล่มาช่วงหลังก็จะเป็นความรู้สึกที่ตึง ตอนนี้ผมกดไปตรงนี้มีปวดร้าวไปที่อื่นไหมครับ
มันลาวลงมาข้างล่างครับ
ลงขอโทษนะ ช่วงตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอเช็คตรงสะโพกตรงๆนะครับ มีปวดเหมือนตรงจุดเมื่อกี้ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี ครั้งนี้ครับ
ไม่ปวดเลย
ไม่เหมือนกันนะ โอเค เราอยากจะกัดตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นส่วนของตัว ข้อสะโพกหรือเขาเรียกว่ากระเบนเหน็บ พอเนี่ยเกิดจากการที่นั่งทำงานหรือว่านั่งนานเกินไป น้ำหนักก็จะไปลงสะสมตรงนี้ แล้วเวลามันปวดนะครับอาจจะมีอาการปวดร้าวไปที่สะโพกได้เหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวขั้นตอนนี้จะขออนุญาตอัลตราซาวด์ก่อนเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเพื่อลดอาการปวดตรงข้อสะโพกเป็นหลักโอเคจุดตรงนี้อัลตราซาวด์เหมือนกันนะครับ ความรู้สึกก็จะคล้ายๆกับตอนที่ทำข้างบนเลย แต่อาจจะมีความรู้สึกที่เกิดได้ช้ากว่า แต่ว่าถ้ามีปวดก็บอกได้เลยนะครับ
ไหลเท่ากันหน่อย ตอนแรกนี่ยกเป็นนักเลงมาเลย โอเค ไม่มีชาลาไม่มีอะไรนะตอนนี้เบาขึ้นเนาะ
ไม่มี เบาขึ้นมากเลยครับ
โอเคเรียบร้อยเหมือนเดิมว่างๆแวบมา
ได้ฮะ
ซ่อมร่างกายต่อ
ถ้าอย่างนี้เราต้องมาสักความถี่ในการมาเนี่ยต้องสักเว้นระยะไว้สักเท่าไหร่ครับคุณหมอ
ส่วนใหญ่อาการของเราด้วยความที่ใช้คอมเยอะสักครึ่งเดือนมาสักทีหนึ่ง
เอา 15 วันครั้งหนึ่ง
ประมาณนั้นครับหรือพออาการดีขึ้นเยอะๆเข้าจริงๆก็เดือนละครั้ง
อ่า โอเค
เท่านั้นเองโอเคเรียบร้อยครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค
ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะกับการกายภาพบำบัดนะฮะบอกเลยว่าโล่งมากนี่ก็คือ15 วันทำทีหนึ่งคือของเคสเรานะก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีอีก15 วันเดี๋ยวเราจะถ่าย footage รวมๆแต่ละครั้งที่เราเนี่ย มาใช้บริการที่นี่นะแล้วก็จะมาดูผลลัพธ์กันว่าดีขึ้นยังไงนะจ๊ะก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง Toffie ประตูซ่อมคอมด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายก็ฝากไว้ด้วยกับนรินทร์คลินิกคลินิกกายภาพบำบัดนะคะที่รามอินทรา